มาแจกไอเดียเมนูทำขนมคลีนกันค่ะ เมนูนี้นะคะมินจะไม่ใช้น้ำตาลทรายเลยค่ะ เพราะว่ามินจะใช้เป็นหญ้าหวาน Eco Stevia สกัดมาจากหญ้าหวานธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รสชาติหวานกลมกล่อมศูนย์แคลอรี่ วัตถุดิบในการทำบราวนี่นะคะ ก็จะมีกล้วยหอมสองลูกบดให้ละเอียดค่ะ ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ผงโกโก้ สามสิบ กรัม ต่อไข่ไก่สองฟองค่ะ ตามด้วยนมแอลมอนด์นะคะ แล้วก็มินจะใช้เป็นหญ้าหวาน Eco Stevia ทั้งหมด สี่ ช้อนชาค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เขาก็มีแบบซองด้วยนะ ใช้งานง่ายมากๆ พกพาสะดวก หนึ่งซองค่ะ ความหวานก็จะเท่ากับน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชาให้ความหวานเหมือนน้ำตาลทรายปกติเลยค่ะ
ซึ่ง
เหมาะมากๆสำหรับคนที่ควบคุมการกินน้ำตาลทำได้ทั้งเมนูของคาวของหวานเครื่องดื่ม
ทำ
เพราะว่าทนความร้อนได้ พอคนส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็มาเทใส่ถาดเพื่อที่จะนำไปอบกัน ด้านบนนะคะ มินก็จะใส่เป็นช็อกโกแลตค่ะ ใครที่จะใส่เป็นพวกแอลมอนด์ก็ได้หมดเลยนะที่นำไปอบนะคะ
ตอน
แนะนำค่ะว่าให้วอร์มเตาประมาณ ห้า นาทีค่ะ จากนั้นนะคะก็นำเข้าอบค่ะ มินจะตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที พออบเสร็จแล้วนะคะ พักให้เย็นค่ะ ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วมินก็จะนำเก็บใส่กล่องแช่เย็นไว้ทานค่ะ และสำหรับหญ้าหวาน Eco Stevia แบรนด์นี้นะคะ เขาเป็นแบรนด์จากอเมริกาที่อยู่มานานกว่า สามสิบ ปีซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศและช่องทางออนไลน์นะ
หา